มาเดินโชว์วันนี้
จะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าแฟนคลับของศิลปินเนี่ยแน่นมากๆ
ครับ
แล้วก็แฟนคลับของแบรนด์ Vanity ด้วยที่แบบว่าเขามาเพื่อที่ชมแฟชั่นโชว์ลุคใหม่เลย
ก็ตื่นเต้นเลยวันนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นกับอะไร ตื่นเต้นกับไมค์ค่ะดิฉันเยอะมากเลยคือตื่นเต้นมาก
แล้วลุควันนี้
ค่ะ วันนี้จริงๆของรักเนี่ยเป็นลุคที่เขา demand มาอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นลุคที่เป็น
ค่ะ
summer แต่ summer ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน summer ของเราคือเน้นขาสั้นไว้ก่อน
มันเป็นช่วงสงกรานต์พอดี
ใช่เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ว่าจริงๆอะอยากให้ดูเป็นคอลเลคชันใหม่ของเขาที่เป็นชุดช้างคือว้าวมากไม่เคยเห็นชุดช้างที่เขาเอาเหมือนเอามาปรับเปลี่ยนให้มันดูแบบว่าดู
ครับ
high-end ขึ้น ดูหรูขึ้น ดูดีขึ้นแบบมันดู luxu มากขึ้น และที่ชอบคือคุณภาพของเขา เพราะว่าถ้าชุดช้างเมืองไทยตอนนี้คือไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว แต่ว่าเขาอยากปรับให้คุณภาพดีขึ้น วันนี้ก็เลยอยากมาเห็นกับตาตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง
ส่วนของเราอ่ะเราชอบตัวไหนคอลเลคชันของ
คอลเลคชันที่เป็นคือจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากใส่ชุดช้าง อยากแอบจะใส่ชุดช้าง
ทำไม
เพราะว่ามันดูสบายมาก แต่ว่าอ่ะคนใส่ชุดช้างเยอะวันนี้เราก็เลยโอเคเราขอไม่เหมือนใครดีกว่า
อ่า ค่ะ
แล้วเขาก็เลยจัดชุดนี้มาให้ เพราะว่าชุดนี้ยังไม่เคยมีใครได้ใส่
ค่ะ
แล้วเป็นชุดเดียวณตอนนี้ใครอยากใส่ก็คืออยู่ที่ฉันนะคะ ชุดนี้ชุดเดียว แต่ว่าชุดช้างอยากใส่มากเลยอ่ะ
เลยเห็นแล้ววันนี้ใส่มาแล้วเป็นไงคะชอบแค่ไหน
วันนี้ชอบเพราะว่ามันมีความแบบดูซุกซนดูแบบเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแบบคือบอกไม่ถูกมาแล้วแต่คนมองว่าจะดูเป็น 90 หรือว่าจะดูเป็นยุคใหม่ อันนี้คือชอบมากแล้วก็สีที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ดูมีความเป็นไทย คือรักรู้สึกชอบที่ว่าเหมือนคนมองไกลๆอ่ะมันเหมือนผ้าไทย แต่มันไม่ใช่ผ้าไทย เออ
มันสามารถ mix กับตัวอื่นได้
ใช่ วันนี้ก็เลยแบบว่า แต่งให้เป็นลุคแบบว่าลูกคุณหนูซุกซนนิดนึง
แล้ว summer นี้ต้องแต่งยังไงดีคะเนี่ย summer
summer นี้คิดว่าเทรนด์ที่มาตอนนี้คือชุดช้าง แล้วแบรนด์เราก็มีเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ทุกคนต้องกดต้องตามแล้วผ้าดีคุณภาพมาก ไม่ต้องกลัวว่าฉีดน้ำแล้วชุดจะขาดเพราะว่าอันนี้มีเกราะกันกระสุนล้อเล่น
ค่ะ เราอยู่เป็น
เราดูอยู่เป็น คือจะบอกว่าขอกลับไป5ตัวได้ไหมคืออยากจะใส่แบบเช้ากลางวันเย็น
อะไรนะ5 ตัวเลยเหรอ
ขอ 5ตัวได้ไหมเพราะว่ามันเขาแบบว่าใส่แบบ คือมันเป็นชุดช้างที่มันคลาสสิก
ค่ะ
แล้วต้องไปดู detail รายละเอียดของช้าง ไม่ได้ช้างธรรมดา
อ่า อ่าฮะ
มีช้างตัวผู้กับช้างตัวเมีย มีช้างเผือก
เรารู้ขนาดนั้นเลยแสดงว่าอยากได้จริง
ดูออก ใช่ มีงาเนี่ยงาของเขาเนี่ยสวยขาวมาก คืออยากให้ทุกคนไปดู detail ไหนๆคือเราโชคดีมากที่ว่าได้มานั่งติดขอบเวที
ค่ะ
วันนี้เลยจะดูงาช้างแบบใกล้ๆแบบใกล้ชิด
สุดท้ายก็อยากให้ฝาก
ค่ะ
ชวน
ก็ฝากเชิญชวนนะคะกับแบรนด์ Vanity Club นะคะ บอกเลยว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่ว่า mass จริงๆค่ะ แล้วก็วันนี้รักเองก็ได้ใส่มาหนึ่งลุคด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า อัปเดตก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเค ช่วงนี้ก็กำลังจะมีผลงานค่ะ มีผลงานภาพยนตร์นะคะจะได้ดูปลายปีนี้ 2 เรื่องนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องสี่ขมัง แล้วก็ My Ex Wedding ค่ะ My Ex Wedding เป็นภาพยนตร์ Sapphic LGBTQ ที่เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานของผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งรักเองได้รับบทเป็นพระเอกของเรื่องค่ะ ในปลายปีนี้จะได้ดูแน่ๆ เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายเดือนหน้าแล้ว
ก็ที่มีลงในไอจีนี่ก็คือแบบว่าคือเราเรียก
ใช่ตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะเวิร์กช็อปหนักมาก
แฟนคลับให้แบบจิ้นกัน
เข้าบทกับผู้กำกับ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
ในเดือนหน้าจะได้ไปถ่ายที่กาญจนบุรี
ความยากง่ายของตัวละครที่เราเล่นนี่มันยากยังไงบ้าง
เอาจริงๆมันไม่ค่อยหลุดความเป็นเราเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครเจที่เป็นพระเอกค่อนข้างจะแบบเป็นคนขี้เก๊กขี้เก๊กหน่อยๆ ตอนแรกเราแบบอุ้ยผู้กำกับเรื่องเราไปเราจะได้เปลี่ยนบทบาทและเราจะได้ไม่เก๊กและ สุดท้ายผู้กำกับบอกว่าขอเก๊กเหมือนเดิมได้ไหม ใช่ลูกเขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองเลยสุดแล้วไม่ต้องปรับอะไรเลยแล้วก็โอเคได้ค่ะ
อย่างความเป็น sapphic อะมัน relate กับเรายังไงบ้าง
คือเอาจริงๆคือรักอยู่ในวงการเนี้ยมาสักระยะหนึ่งที่รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่ sensitive แล้วก็อยากให้ มันเปิดกว้างมากขึ้นในประเทศไทย แล้วก็อยากแล้วเรื่องเนี้ยเป็นต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์หญิงรักหญิงที่เป็น ผู้หญิงที่รักเองก็เป็น LGBTQ ที่เป็น queer ที่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว แต่เราอยากให้คนไทยเห็นภาพที่มันเป็นไปได้จริงๆแล้วว่าผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันเป็นเรื่องปกติ
นี่แหละทุกคนแฟนคลับเขาก็อยากเห็นในตัวนี้ด้วย
ใช่
อยากจะให้ชักชวนแฟนคลับมาแบบ ติดตามเราอยากให้เปิดกว้างอยากจะบอกเคลียร์
ใช่ค่ะ คือเปิดเรื่องมาคือแต่งงาน
โดย
เลย
ไม่คือไม่มี
ลองดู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 
เนื้อหา
คือ spoil แค่นี้เดี๋ยวโดนแฟนคลับทุบหลังแล้วเนี่ย คือคนแบบว่าเฮ้ยทำไมใส่ชุดแต่งงานก็แต่งงานค่ะ รอชมว่าจะได้แต่งหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเรื่องวุ่นวายมากอะไรนะคะ
แปลกใหม่เลยไหมเรื่องนี้ แปลกใหม่เลยไหมคะ
เป็นแบบใหม่เป็นแบบใหม่ค่ะพอเรื่องสนุกพอเรื่องสนุกมาก
เรียนอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากอันนี้แล้ว
มีภาพยนตร์สี่ขมังค่ะ ที่เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของ ไสยศาสตร์ เป็นเรื่องของความเชื่อของคนอีสาน เราไล่รับบทเป็นตำรวจเป็นคุณตำรวจ เพราะว่าถ้าสังเกตคือปีที่แล้วเราได้ตัดผมสั้น
ค่ะ
เพราะว่าเล่นเป็นผู้กองเป็นตำรวจหญิง คนก็แบบสุรักษ์เป็นทอมหรือเปล่าทำไมตัดผมสั้น เปล่าเราไปเล่นหนัง เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ชอบ character แบบนี้ดูให้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เข้าวงการนักแสดงเต็มตัวเลย
ตอนนี้เต็มตัวแล้วค่ะลุยวงการบันเทิงนักแสดงเต็มที่เลยค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆฝากทุกคนเอ็นดูรักสุรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ